สวัสดีครับ ผมชินวุฒิเหล่าชินชาติ ทีม Limited ครับจันทบุรี Pro Speed Team ครับ พอดีติดตามรายการ Toyota Motorsport มาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วมีความสนใจอยากร่วมทำการแข่งขัน ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับ ที่ได้ลงทำการแข่งขันในรายการ Toyota Motorsport ได้ลงทำการแข่งขันในรุ่น Toyota Revo One Make Race ครับ ในรถหมายเลข 23 ครับผม ก็ได้ศึกษารูปแบบของสนามครับ เพราะว่าสนามเป็นสนามประเภท street ครับ ไม่เหมือนการขับใน สนามแข่งทั่วไป ต้องมีจุดเบรกจุดเลี้ยวที่แตกต่างกันครับ ก็ศึกษาจุดตรงนี้มาครับ ความหวังปีนี้ยังไม่ได้หวังอะไรมากครับ เพราะเพิ่งเข้ามาทำการแข่งขันปีนี้เป็นปีแรก ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม ก็อยากฝากบอกพี่ๆนักแข่งในรุ่น Toyota Revo One Make Race ครับว่าเป็นน้องใหม่ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม ก็ฝากติดตามเชียร์นะครับ ผมขับ Toyota Revo One Make Race เบอร์ 23 ครับผม ขอขอบคุณโปรสปีดครับประสงค์ผลไม้ครับสวนลำไยเสียแจ้ครับผม แล้วก็ลิมิเต็ดครับจันทบุรีครับ